สวัสดีครับมาเจอกันครับนะ เมื่อกี้ได้แจ้งประชาสัมพันธ์นะครับว่าเดี๋ยวผมเนี่ย จะทำการไลฟ์สดนะครับเรื่องของ อุปสรรคนะครับ กับเรื่องของเหตุสุดวิสัยนะครับว่าในการจ้างก่อสร้างภาครัฐเนี่ยนะครับนะ มันจะมีหลักการพิจารณาอย่างไรนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะ ให้ท่านเห็นภาพรวมนะครับเพื่อที่ท่านจะได้เอาไปตัดสินใจได้นะครับว่า เมื่อเกิดเหตุนะครับขึ้นมาแล้วผู้รับจ้างเขาอาจจะขอความเป็นธรรมนะครับนะ ขอให้ท่านขยายระยะเวลาหรือของดเว้นค่าปรับขอให้งดเว้นค่าปรับตามสัญญาก่อสร้างเนี่ย ท่านจะสามารถที่จะให้ความเป็นธรรมกับเขาได้หรือไม่นะครับแน่นอนนะครับเดี๋ยวเราไปดูสัญญาก่อสร้างนิดนะครับนะ สัญญาก่อสร้างเนี่ยนะครับในเรื่องของสัญญาข้อ 21 นะครับอันนี้สัญญาข้อ 21 เดี๋ยวพามาดูสัญญาข้อ 21 สัญญาข้อ 21 นะครับนะมันก็จะพูดเรื่องของการงดเว้นค่าปรับหรือการขยายระยะเวลาก่อสร้างนะครับนะ ซึ่งเขาก็ตั้งเงื่อนไขไว้นะครับว่า มันมีอยู่3กรณีนะครับนะครับ1ใน3กรณีก็คือเรื่องของเหตุสุดวิสัยนะครับ นะก็เดี๋ยวเรามาดูนิดนะครับก็บอกว่า กรณีที่เกิดเหตุนะครับนะครับมีเหตุเกิดจากความผิดหรือความบกพร่องของผู้ว่าจ้าง เห็นไหมครับ นี่เขาเขียนไว้ว่าเหตุที่เกิดจากความผิดหรือความบกพร่องของผู้ว่าจ้างนะครับนะ หรือเหตุสุดวิสัยนะครับอันนี้1ส่วนนี้1อันนี้ก็จะเป็น2นะครับเหตุสุดวิสัย นะครับนะหรือเกิดจากพฤติการอันหนึ่งอันใดที่ผู้รับจ้างนะครับไม่ต้องรับผิดตามกฎหมายนะครับหรือเหตุอื่นตามที่กำหนดในกฎกระทรวง อันนี้ก็ขอละไว้เพราะมันยังไม่มีนะครับนะครับเพราะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราจะมาดูก็คือเรื่องของเหตุสุดวิสัยนะครับว่าอะไรเนี่ย คือเหตุสุดวิสัยนะครับอย่างเช่นยกตัวอย่างที่ผมยกตัวอย่างขึ้นมานะครับตอนที่ผมจะตั้งกระทู้ก็คือ เรื่องของ ฝนตกเนี่ยเป็นอุปสรรคหรือเป็นเหตุสุดวิสัยนะครับซึ่งเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันนะครับไปดูรายละเอียดไปศึกษารายละเอียดกันนะครับนะโอเคนะครับนะเราก็สิ่งที่เราจะมาเกี่ยวข้องนะครับนะเดี๋ยวจะมีประเด็นอื่นด้วยนะครับในสัญญาเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังด้วย นะครับเดี๋ยวก็จะมีเรื่องของ ข้อ 11 นะครับความรับผิดชอบของผู้รับจ้างนะครับข้อ 11 นะครับความรับผิดชอบของผู้รับจ้างอันนี้ท่านโน้ตไว้หน่อยนะครับท่านโน้ตไว้หน่อยว่านะครับในระหว่างทำงานนะระหว่างทำงานนะครับระหว่างทำงาน ระหว่างที่เขา ทำงานก่อสร้างนั่นเองนะครับส่วนนะครับเรื่องของข้อ8นะครับ อันนี้นะครับอันนี้หลังส่งมอบนะครับหลังส่งมอบนะ นะครับเราเข้าใจนะเดี๋ยวเวลาเราอ่านเราได้ไม่งงครับ นะครับข้อ8เนี่ยเป็นเรื่องของการความรับผิดชอบในความชำรุดบกพร่อง นะครับส่วนข้อ11นะครับเป็นความรับผิดของผู้รับจ้างนะครับอันนี้ก็คือระหว่างที่ทำงานนั่นเองนะครับเดี๋ยวจะมาลงรายละเอียดให้ด้วยนะครับนะ โอเคนะครับให้เราเห็นภาพนะครับอ้าวทีนี้นะครับสิ่งที่เราจะต้องดูด้วย อย่างเช่นในหลักเกณฑ์ราคากลางงานก่อสร้าง ทางสะพานนะครับเหมือนในเมื่อกี้จะยกขึ้นมาด้วย ดูตรงนี้ครับ ในหลักเกณฑ์ราคากลางงานก่อสร้างทางนะครับนะมันก็จะมีเรื่องของ ฝนชุกนะครับซึ่งเดี๋ยวเราก็จะมาดูด้วยนะครับเรื่องฝนชุก นะครับนะแล้ว factor F นะครับงานทาง factor F ชลประทานก็จะมีเรื่องของฝนชุกนะครับซึ่งแน่นอนครับอันนี้จะมาเกี่ยวข้องกับเรื่องฝนตก นะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายท่านเห็นภาพด้วย ในงานอาคารนะครับก็จะมีเรื่องของนะครับอุปสรรคที่เกิดจากฝนตกนะครับนะ นะครับอุปสรรค นะครับนะเปื่อนฐานรากในฤดูฝนนะครับนะครับอันนี้เราเห็นภาพนะครับผมจะยกมาอธิบายโอเคนะครับนะก็ขอมาให้ท่านเห็นภาพนะครับนะปัญหาที่เรามักเจอนะครับนะปัญหาที่เรามักเจอมากๆเยอะๆนะครับก็คือเรื่องของฝนตก นะครับนี่เจอบ่อยนะครับหนึ่งฝนตก สองครับนะครับผู้รับจ้างเข้าหน้างานไม่ได้โดยเฉพาะอบต.เทศบาลที่อยู่ในชนบทนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงเก็บเกี่ยวนะครับช่วงเก็บเกี่ยวนะครับชาวบ้านเขาบอกว่าเฮ้ยเขาไม่ยอมให้เข้าไปหน้างานก่อสร้างนะครับซึ่งอาจจะไปทำให้เกิดความเสียหายต่อเรื่องของ ผลิตภัณฑ์ผลิตผลทางการเกษตรของเขานะครับเพราะนั้นเนี่ยชาวบ้านเนี่ยสมมติผมสมมตินะครับผมสมมติแล้วกันเนี่ยหน้างานอยู่นี่นะครับนะ แล้วเส้นทางเนี่ยมันอาจจะต้องผ่านไร่ผ่านสวนผ่านนาอะไรของชาวบ้านเนี่ยชาวบ้านบอกว่านี่ผู้รับเหมาครับผู้รับเหมาจะเข้าไปทำงานชาวบ้านบอกไม่เข้านะครับไม่เข้านะ วันนี้ก็มีเพื่อนถามมานะครับผมก็ถามกลับไปว่า โดยปกตินะครับเราคาดการณ์ได้ไหมว่ามันจะมีอุปสรรคนี้นะครับนะถ้าเราคาดการณ์ไม่ได้ก็ถือว่าเป็นเหตุสุดวิสัยถ้าเราคาดการณ์ได้ก็เป็นแค่อุปสรรคนะครับแล้วตัวอย่างที่จะยกตัวอย่างท่านเห็นภาพชัดมากที่สุดก็คือฝนตกนะครับนะฝนตกก็จะเป็นตัวอย่างที่ดีเดี๋ยวเรามาพิจารณาครับตัวอย่างนะ ที่ดีนะครับมาดูครับนะผมจะอธิบายฝนตก โดยปกตินะครับฝนตกนะครับหลายท่านเข้าใจอยู่แล้วว่าฝนตกเป็นเพียงแค่อุปสรรคนะครับอุปสรรค ไม่ว่าจะเป็น ฝนตามฤดูกาลนะครับนะเช่นท่านทำงานในหน้าฝนแล้วฝนตกในหน้าฝนก็ถือว่าเป็นแค่อุปสรรคนะครับนะฝนตกเป็นแค่อุปสรรค นะครับทีนี้นะครับนะ ฝนตกจะเป็นเหตุสุดวิสัยได้อย่างไรครับมี2กรณีครับ ตกหนักมากนะครับตกหนักมาก ตกไม่มืดฟ้ามัวดินนะ ตกแบบไม่ลืมหูลืมตาทำอะไรไม่ได้เลย ครับนอกจากหลบฝนอย่างเดียว นะครับนะอันนี้ก็คือฝนตกอย่างเงี้ยนะครับนะหลายวันติดต่อกัน2ครับนะครับฝนอาจจะตกแบบธรรมดา นะครับนะหรือหนัก สักนิดหนึ่งแต่ส่งผลให้ เกิดอุปสรรคต่อผู้รับจ้างเช่นนะครับเข้าหน้างานไม่ได้นะครับเข้าหน้างานไม่ได้ นะครับทางขาดนะครับนะครับฝนตกทางขาด นะครับนะหรือน้ำท่วมครับหน้างานก่อสร้างน้ำท่วม นะครับน้ำท่วมนี่เข้าถึงหน้างานได้แต่ทำงานไม่ได้นะครับ หรือนะครับเข้าหน้างานได้หน้างานโอ้โทษครับเข้าหน้างานไม่ได้ทางขาดนะครับเพราะฉะนั้นการที่ผู้รับจ้างไม่สามารถเข้าถึงหน้างานได้นะครับนะเช่นเส้นทางเนี่ยมีทางเดียว นะครับแล้วนะครับทางขาดครับนะครับสะพานพังอย่างนี้ครับนะครับถือว่าผู้รับจ้างเนี่ยมีเหตุสุดวิสัยนะครับเขาเข้าไปหน้างานไม่ได้เพราะฉะนั้นท่านเดี๋ยวท่านดูประเด็นนี้ไว้ดีเพื่อเอาไปเปรียบเทียบกับเรื่องที่ผู้รับจ้างไม่สามารถเข้าทำงานได้เพราะชาวบ้านไม่ยอมให้เข้าไปพื้นที่นาของชาวบ้าน นะครับเราได้เปรียบเทียบได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูนะครับ ผมทวนอีกทีฝนตกธรรมดา ฝน ตกปกติครับไม่ว่าจะตกตามฤดูกาลหรือนอกฤดูก็ตามนะครับฝนตกปกติธรรมดาธรรมดานะครับนะครับนะ ตกเป็นช่วงเป็นเวลาตก2ชั่วโมงตก3ชั่วโมงนะครับวันหนึ่งหรือจะตกครึ่งวันก็ได้ก็แล้วแต่ นะครับนะไม่ได้ตกประเภทมืดฟ้ามัวดินนะครับตก4-5 วันทำงานไม่ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นฝนตกแบบปกติอันนี้ถือว่าเป็นแค่อุปสรรคนะครับอุปสรรค ฝนตกผิดนะครับผิดปกตินะครับนะฝนตกผิดปกติทำงานไม่ได้เลยนะครับ นะหลายวันเนี่ยต้องหยุดอย่างเดียวครับนะอันนี้นะครับฝนตกหนักนะครับตกหนักเป็นพิเศษนะ ฝนตกผิดปกตินะครับนะ ผิดปกติ นะครับอันนี้ก็อาจจะถือว่าเป็นเหตุสุดวิสัยนะครับในเหตุสุดวิสัยผู้รับจ้างทำงานไม่ได้เลยอ้าวทีนี้ถ้าฝนตกปกตินะครับแต่ทางขาดนะครับทางขาด เข้าหน้างานไม่ได้นะครับอ้าวเข้าหน้างานไม่ได้เข้าหน้างานไม่ได้ครับอันนี้ก็เป็นเหตุสุดวิสัยได้นะครับอ้าวนะครับ หรือฝนตกอาจจะตามฤดูกาลเนี่ยแหละนะครับแต่เกิดเหตุพิเศษเช่นน้ำท่วมนะครับอ้าว น้ำท่วมอย่างเงี้ยนะครับน้ำท่วมพื้นที่ก่อสร้างนะครับน้ำที่พื้นที่ก่อสร้าง อย่างนี้ครับก็เป็นเหตุสุดวิสัยนะครับที่ผู้รับจ้างเนี่ยเขาก็สามารถที่จะใช้สิทธิ์นะครับที่จะขอขยายเวลาหรือของงดเว้นค่าปรับได้กรณีที่เกิดค่าปรับแล้วนะครับเพราะนั้นให้เราเข้าใจนะครับเพราะฉะนั้นจำไว้เลยครับถ้าฝนตกโดยปกตินะครับนะท่านไม่ต้องไปขยายเขาเป็นเหตุแค่อุปสรรคครับไม่ใช่เหตุสุดวิสัยนะครับโอเคนะครับเพราะฉะนั้นผู้รับจ้าง ผู้รับจ้างเองพอน้ำท่วมครับนะสมมติว่านี่หน้างานก่อสร้างท่านทำงานอยู่น้ำท่วมทำงานไม่ได้นะครับนะท่านก็ต้องรีบถ่ายรูปครับนะครับถ่ายรูปว่าน้ำท่วมนะครับหรือทางขาดก็ถ่ายรูปเก็บไว้แล้วท่านก็ ไปขอขยายเวลาได้นะครับนะแต่ถ้าฝนตกอย่างธรรมดาไม่ต้องไปขอนะครับนะเสียเวลานะครับทีนี้เมื่อกี้ผมโชว์เอกสารให้ดูแล้วไปดูเอกสารงานอาคารนิดนึงนะครับ ในการกำหนดระยะเวลาก่อสร้างนะครับในงานอาคารเนี่ยนะครับนะ เรื่องของฐานรากเนี่ยนะครับฐานรากเนี่ยเขาจะเผื่อ สมมติว่านี่ครับคำนวณระยะเวลาก่อสร้างมาแล้วนะครับได้240วัน เขาจะเผื่อให้นะครับนะครับเผื่อให้ นะครับอีก 10% นะครับนะอีก 10% นะครับนะ อีก 10% เพราะนั้นเนี่ยนะครับนะเอ้ยขอโทษเมื่อกี้ อันนี้ขอโทษครับอันนี้นะครับอันนี้เผื่อให้อีก 10% นะครับนะ อีก36วันเป็นการเผื่อระยะเวลานะครับ อุปสรรคก็คือฝนตกนั่นเองนะครับฝนตกในขั้นตอนการทำงานช่วงแรกๆก็เช่นงานฐานรากอย่างเงี้ยครับซึ่งงานฐานรากนะครับมันจะได้รับผลกระทบจากเรื่องของฝนตกนะครับนะเรื่องของฝนตกพอหลังจากนั้นนะครับเขาจะไม่พิจารณาแล้วเรื่องฝนตกเพราะก็ถือว่าผู้รับจ้างสามารถบริหารจัดการได้ครับอย่างเช่นถ้าทำอาคารก็ต้องรีบมุงหลังคาก่อนพอมุงหลังคาแล้วหลังจากนั้นการทำงานของผู้รับจ้างก็อยู่ภายใต้หลังคาแล้วนะครับเพราะนั้นเนี่ยมันสามารถจัดการ ผลกระทบจากเรื่องฝนตกได้นะครับอันนี้เราเห็นภาพนะครับเพราะนั้นเนี่ยเรื่องฝนตกเนี่ยครับไม่ใช่เรื่องของ เหตุสุดวิสัยเป็นเรื่องอุปสรรคนะครับเดี๋ยวผมจะพากลับมาโยงกับเรื่องของที่เขาอธิบายนะครับเพราะฉะนั้นเราจะเอายึดเรื่องฝนตกเนี่ยครับเป็นตัวอย่างเป็นแนวทาง ที่มาดูต่อครับมาดูต่อเราไปดูถ้าเป็นงานทางล่ะครับเป็นงานทาง งานทาง เรื่องฝนตกเนี่ยมันถูกใส่เข้ามาแล้วนะครับถ้าเป็นงานทางเนี่ยถูกใส่ค่าใช้จ่ายเพิ่มให้กับผู้รับจ้างนะครับในส่วนของเช่นถ้าค่าเครื่องจักรนะครับค่าเครื่องจักร เนี่ยก็จะมีกรณีของพื้นที่ฝนชุกนะครับฝนชุกเนี่ยก็จะเพิ่มค่าจ่ายให้กับผู้รับจ้างเพราะนั้นเนี่ย นะครับผู้รับจ้างเองก็อย่าไปก็เรียกว่าอย่าไปโอดครวญครับฝนตกทำถนนแล้วฝนตกไม่ต้องไปโอดครวญครับหลวงคิดให้ค่าใช้จ่ายเพิ่มมาอยู่แล้วนะครับนะลักษณะของฝนชุกอย่างนี้หมายความว่าไงครับเช่นถ้าปกติพื้นที่ปกตินะสมมติว่าเครื่องจักรทำงานได้ปีละประมาณ300วันถ้าพื้นที่ฝนชุกก็จะสมมติปีละประมาณอาจจะ240ครับถึง270วันเป็นต้นนะครับอันนี้ตัวอย่างนะเพราะนั้นเนี่ยก็จะมีค่าเสื่อมเพิ่มมากขึ้นนะครับก็จะมีค่าจ่ายให้พอเราไปดูอีกตัวอย่างหนึ่งครับ Factor F นะครับไปดูตาราง Factor F นะครับเห็นไหมครับ พื้นที่ปกติเนี่ยนะครับอันนี้ก็คือฝนตกธรรมดาธรรมดาจังหวัดไหนฝนตกนะครับหนักมากขึ้นในแต่ละปีครับนะก็จะมีเราเรียกฝนชุกหนึ่งจังหวัดไหนที่ฝนตกหนักติดต่อกันเกิน1เดือนก็จะเรียกว่าพื้นที่ฝนชุก2นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ผมยกมาอธิบายว่าฝนตกเป็นแค่อุปสรรคนะครับไม่ใช่เหตุสุดวิสัยโอเคนะครับทีนี้นะครับเรามาดูประเด็นนี้นะครับแล้วเดี๋ยวผมค่อยสรุปให้ว่า กรณีของนะครับ คนที่เขาเข้าทำงานไม่ได้เพราะชาวบ้านไม่ยอมให้ผ่านพื้นที่อย่างนี้ครับทำยังไง นะครับนะจะขยายก็ไม่ขยายนะครับทีนี้มาดูประเด็นนี้หน่อยครับ มาดูที่สัญญา ข้อ 11นะครับมาดูครับนะครับอันนี้สำคัญนะครับนะสัญญาข้อ 11ท่านดูครับความรับผิดของผู้รับจ้างอันนี้ผมบอกแล้วว่านี่คือระหว่างทำงานเป็นหลักนะครับระหว่างทำงานระหว่างผู้รับจ้างทำงานนะครับ ระหว่างทำงานนะครับ ผู้รับจ้างจะต้องรับผิดชอบต่ออุบัติเหตุต่อความเสียหายต่อพยานอันตรายใดๆอันเกิดจากการปฏิบัติงานของผู้รับจ้าง และจะต้องรับผิดชอบต่อความเสียหายที่เกิดจากการกระทำของลูกจ้างของผู้รับจ้างนะครับอันนี้ก็เขียนไว้ในสัญญาข้อ 11นะครับนะทีนี้มาดูตรงนี้ครับน่าสนใจมาก ความเสียหายใดๆที่เกิดกับงานเห็นไหมครับอันเกิดแก่งานที่ผู้รับจ้างได้ทำขึ้น ความเสียหายที่เกิดกับงานที่ผู้รับจ้างได้ทำขึ้นแม้จะเกิดขึ้นเพราะเหตุสุดวิสัยนะครับแม้จะเกิดขึ้นเพราะเหตุสุดวิสัย เขาบอกว่าความเสียหายใดๆเกิดแก่งานที่ผู้รับจ้างทำขึ้นแม้จะเกิดขึ้นเพราะเหตุสุดวิสัยครับก็ตามผู้รับจ้างครับ ต้องรับผิดชอบซ่อมแซมนะครับให้คืนดีนะครับหรือเปลี่ยนให้ใหม่โดยค่าใช้จ่ายของผู้รับจ้างเองนะครับโดยค่าใช้จ่ายของผู้รับจ้างเองเว้นแต่นะครับความเสียหายนั้นเกิดจากความผิดของผู้ว่าจ้างเห็นไหมครับ นั่นหมายความว่าไงเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังอีกทีนะครับเรามาดูให้จบครับทีนี้ความผิดของผู้รับจ้างในข้อนี้จะสิ้นสุดลง เมื่อผู้ว่าจ้างได้รับมอบงานจ้างครั้งสุดท้ายซึ่งหลังจากนั้นผู้รับจ้างยังคงรับผิดชอบเพียงกรณีของการซ่อมแซมสิ่งชำรุดหรือความเสียหายตามข้อ 8 เท่านั้นอ้าวทีนี้ผมจะอธิบายท่านเห็นภาพครับนะโดยว่าผู้รับจ้างตั้งใจฟังนะครับเราจะได้รู้หลัก นะครับนะ ระหว่างก่อสร้างเมื่อกี้บอกแล้วอันนี้คือข้อ11นะครับสัญญาข้อ11ระหว่างก่อสร้าง นะครับเป็นสัญญาข้อ11นะครับ สมมติงาน3งวด งาน3งวด ปึ๊บ ถนน สมมติว่างวดหนึ่งนะครับปึ๊บนะครับ สมมติว่างวดหนึ่งสมมติแบ่งเป็นตอนแล้วกันให้ชัดๆนะครับเพื่อจะได้เห็นภาพชัดนะครับงวด2ปึ๊บหรือไม่ก็เป็นชั้นก็ได้ครับเป็นชั้นเป็นชั้น ท่านจะได้เห็นภาพ เอางวดแรกสมมติว่าเป็นชั้นรองพื้นทางนะครับรองพื้นทาง งวดที่2นะครับเป็นชั้นพื้นทางนะครับพื้นทาง งวดที่3ครับเป็นชั้นผิวทางสมมติครับ งวดที่3เป็นชั้นผิวทางอันนี้ผมสมมตินะครับ งวด3ผิวทาง งวด1นะครับงวด1อันนี้งวด2อันนี้ตรวจไปแล้วครับตรวจรับไปแล้วอันนี้ตรวจรับไปแล้วนะครับตรวจรับไปแล้วทีนี้ ระหว่างที่นะครับกำลังจะทำชั้นผิวทาง กำลังปู อยู่ฝนตกครับ ฝนตกน้ำท่วมนะครับน้ำท่วม อันนี้ตรวจแล้วนะครับรับแล้วนะครับอันนี้ก็รับแล้วนะครับ ฝนตกน้ำท่วมน้ำพัดครับทางขาดนะครับน้ำพัดทางขาดแน่นอนครับน้ำท่วมน้ำพัดเป็นเหตุสุดวิสัย เป็นเหตุสุดวิสัยครับสัญญาก่อสร้างข้อ11นะครับก็เขียนครับเมื่อก่อนไม่มีนะครับมีในพรบนี่แหละครับยุคพรบเนี่ยนะครับบอกว่าแม้จะเกิดขึ้นนะครับความเสียหายใดๆอันเกิดแก่งานที่ผู้รับจ้างทำขึ้น แม้จะเกิดขึ้นเพราะเหตุสุดวิสัย ก็ตามผู้รับจ้างต้องรับผิดชอบซ่อมแซมให้ดีหรือเปลี่ยนให้ใหม่โดยค่าใช้จ่ายของผู้รับจ้างเองเพราะฉะนั้นท่านจะเห็นว่าแม้ว่าจะตรวจงวด1ไปแล้วครับตรวจงวด2ไปแล้ว กำลังทำงวดที่3ชั้นผิวทางฝนตกนะครับเกิดการชะนะครับนะ คือผิด ปกติครับเกิดเหตุสุดวิสัยทำให้ทางขาดมันเกิดความเสียหายหมดเลยครับนะผู้รับจ้างก็ต้องทำใหม่ครับนะนี่คือสัญญาข้อ11ผูกพันไว้ ยกเว้นว่าตรวจรับงวดสุดท้ายแล้วครับ ตรวจงวดสุดท้ายแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อรับงวดสุดท้ายแล้วนะครับรับงวดสุดท้ายแล้วนะครับก็จะต้องไปดูสัญญาข้อ8ครับ เพราะฉะนั้นพอไปดูสัญญาข้อ8จะไม่ให้ผู้รับจ้างรับผิดชอบกรณีสุดวิสัยอีกแล้วนะครับนะจะรับผิดชอบเฉพาะสิ่งที่เกิดจากความบกพร่องอันเกิดจากที่ผู้รับจ้างใช้วัสดุไม่ถูกต้องนะครับหรืองานนะครับบกพร่องหรือทำไม่เรียบร้อยทำไม่เป็นไปตามหลักวิชาช่างเท่านั้นเองก็คือสรุปก็คือเหตุสุดวิสัยถ้าสมมติว่ารับไปแล้วนะครับอันนี้ถนนนะครับตรวจรับไปแล้วนะครับตรวจรับงวดสุดท้ายไปแล้วน้ำพัดมานะครับเกิดจากเหตุสุดวิสัยน้ำพัดมาน้ำ นะครับ มาแรงน้ำป่ามาแรงถนนขาดไปอย่างนี้ถือว่าผู้รับจ้างไม่ต้องรับผิดชอบนะครับไม่ต้องรับผิดชอบอ้าว โอเคนะครับไม่ต้องรับผิดชอบอ้าวต่อไปครับมาดูประเด็นนะครับประเด็นที่ถามมีเพื่อนถามมา เราก็พิจารณาเอาฝนตกเนี่ยครับเป็นตัวอย่างนะ อ้าวนี่นะนี่พื้นที่ก่อสร้าง แล้วมันจะต้องผ่านนาของผู้ชาวบ้านนะครับนะครับเครื่องจักรมันเข้าไม่ได้นะครับชาวบ้านก็บอกว่าเฮ้ยนะครับผมไม่ยอมให้คุณเข้านะครับไม่ยอม นะครับไม่ยอมให้คุณเข้าเพราะนั้นเนี่ยรอให้เก็บเกี่ยวก่อนครับเก็บเกี่ยวนั้นผู้รับจ้างเตรียมเครื่องจักรเข้าจะไปทำงานแล้วนะครับ เตรียมเครื่องไม้เครื่องมือเข้าทำงานแล้วแล้วเป็นเส้นทางเส้นเดียวชาวบ้านไม่ยอมอย่างนี้นะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับหน่วยงานก็ต้องมาพิจารณาว่ามันเป็นเหตุสุดวิสัยหรือไม่นะครับเหตุสุดวิสัยหรือไม่ นะครับนะเหตุสุดวิสัยหรือไม่ซึ่งผมก็ได้ตอบไปว่า คนที่รู้ดีที่สุดคือคนทำหน้าที่ผู้งานและการตรวจรับครับรู้ดีที่สุดเช่นรู้อะไรล่ะครับรู้ว่ามันมีทางเดียวจริงไหม มีทางเดียวจริงไหม นะครับมีทางเดียวจริงไหมมีเส้นทางอื่นไหมนะครับนะเพราะนั้นเนี่ยนะครับผมไปตัดสินแทนให้ท่านไม่ได้แต่ถ้าสมมติมีทางเดียวแล้วผู้รับจ้างนะครับไม่สามารถเข้าหน้างานก่อสร้างได้ นะครับท่านก็ต้องเทียบกับว่าเหมือนกับฝนตกทางขาดนะครับเขาเข้าหน้างานก่อสร้างไม่ได้ เพราะนะครับเขาอยากจะเข้าไปทำงานแต่ก็เข้าไม่ได้ชาวบ้านไม่ยอมครับถ้าเข้าไปเดี๋ยวเผารถแทรกเตอร์แน่เดี๋ยวเผาเครื่องจักรแน่นะครับอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นเหตุสุดวิสัยนะครับที่ผู้รับจ้างสามารถยกขึ้นมาอ้างได้หน่วยงานก็ต้องตรวจสอบข้อเท็จจริงครับว่าเฮ้ยทางเข้ามีทางเดียวจริงนะครับแล้วชาวบ้านก็มีการรวมตัวกันไม่ยอมจริงเพราะฉะนั้นท่านก็ต้องดูหลักฐานครับนะครับดูหลักฐานว่าชาวบ้านเนี่ยก็รวมตัวกันไม่ยอมจริงนะครับเพื่ออะไรครับเพื่อว่าเดี๋ยวมีการตรวจสอบเนี่ยท่านจะได้สามารถชี้แจงตอบกับผู้ตรวจสอบได้นั่นเองว่าผู้รับจ้างนะครับเขาอยากเข้าไปทำงานใจจะขาดอยู่แล้วแต่เขาเข้าไม่ได้สาเหตุเพราะชาวบ้านตั้งเงื่อนไขไว้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้นะครับก็ ให้ชาวบ้านนะครับเขาทำหนังสือรวมตัวทำเป็นหนังสือให้ชัดเจนนะครับ โดยอาจจะมีผู้ใหญ่บ้านอะไรยืนยันอะไรก็ว่าไปก็แล้วแต่นะครับเพราะฉะนั้นท่านก็ต้องเตรียมไว้นะครับแต่โดยหลักการผมให้ท่านพิจารณาอย่างนี้ว่า ในเมื่อเขาอยากเข้าไปทำงานแล้วก็เข้าไม่ได้นะครับชาวบ้านไม่ยอมให้เข้านะครับอย่างนี้ครับนะถือว่ามันเป็นเหตุสุดวิสัยแต่ครับต้องดูอย่างนี้นะครับนะสมมุติว่าเนี่ยครับนะสัญญา3-5 เดือน นะครับสัญญา5 เดือนสมมติ150 วัน นะผู้รับจ้างไม่เคยเข้ามาทำงานเลยนะครับเหลือ30 วัน เหลือ30วันครับเหลือ30วันอันนี้ไม่เคยเข้ามาเลยเหลือ30วันเพราะเหลือแค่30วันจะเข้ามาเพราะฉะนั้นท่านก็ต้องดูข้อเท็จจริงด้วยว่าไม่ใช่ไปขยายเพิ่มให้เขาในระยะเวลาที่ตั้งแต่ที่เขายังไม่คิดจะเข้ามาทำงานนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องเริ่มตั้งแต่ที่เขาจะเข้ามาทำงานนะครับแต่ในความเป็นจริงนะครับนี่ผมแค่สมมุติเท่านั้นเองถ้าสมมติสัญญา150วันนะครับนะ150วัน10วัน15วันไม่มาท่านต้องตามแล้วครับแล้วก็ต้องแจ้งยกเลิกสัญญาผู้รับจ้างนะครับตั้งแต่ต้นนะครับอย่ารอให้ เกิดลักษณะที่เนี่ยครับสมมติว่า150วันผ่านไปเป็น100วันแล้วยังไม่เข้ามาทำงานอย่างนี้ไม่ได้นะครับอันนี้ดูข้อเท็จจริงนะครับเพราะนั้นเนี่ยนะครับรายงานของผู้งานก็จะเป็นเรื่องที่มีความสำคัญกรรมการตรวจรับนะครับสมมติ7วันไม่มาก็ต้องติดตามนะครับอีก7วันไม่มา ติดตามอีกรอบหนึ่งนะครับ2ครั้งพอหลังนั้นเสนอยกเลิกสัญญาเลยนะครับนะจะเสนอยกเลิกสัญญาเลยทีนี้เพื่อนเขาก็ถามนะครับอันนี้ขออนุญาตนะครับนะขออนุญาตพูดถึงบางคนอาจจะบอกว่าไม่เหมาะสมนะแต่ขออนุญาตพูดถึงเดี๋ยวบางคนบอกว่า บางคนรักชาตินะครับไม่อยากให้ผมพูดถึงประเด็นนี้มีคนถามว่าแล้วถ้าผมเนี่ยครับนะจะอยากจะให้ทางออกที่มันโอเคหน่อยนะครับอยากจะให้ทางออกที่มันโอเคหน่อยก็คือไม่อยากจะปรับผู้รับจ้างนะครับ นะครับนะมีช่องทางไหนอีกบ้างท่านก็อาจจะณปัจจุบันนะครับท่านอาจจะใช้ช่องของวนะครับว693นะครับซึ่งก็เป็นเรื่องของมาตรการช่วยเหลือโควิดนะครับนะแต่พฤติการของผู้รับจ้างเนี่ยก็เรียกว่าต้องมาทำงานอยู่ตลอดนะครับแล้วอาจจะมีช่วงหนึ่งนะครับเช่นลักษณะของ ที่ท่านพอจะอ้างได้นะช่วงหนึ่งก็คือชาวบ้านอาจจะไม่ยอมจริงๆอย่างเงี้ยนะครับช่วงนี้อาจจะต้องเว้นไปอาจจะเรียกว่าอาจจะใช้ช่องทางนี้นะครับซึ่งมันไม่ค่อยเหมาะสมแล้วครับมันไม่ค่อยตรงประเด็นเพราะโควิดเนี่ยเขาว93ออกมาเพื่อช่วยโควิดนะครับเพื่อจะแก้เป็นค่าปรับเป็นร้อยละ0นะครับค่าปรับเป็นร้อยละ0นั่นเองนะครับนะทีนี้พอผมพูดเรื่องโควิดค่าปรับร้อยละ0นะครับขอถือโอกาสนี้ย้ำอีกครั้งนะครับคำว่าค่าปรับนะครับค่าปรับร้อยละ0นั่นหมายความว่ามีค่าปรับนะครับไม่ใช่ไม่มีนะ มีค่าปรับแต่มันเท่ากับนะครับ0 บาทนั่นเอง และท่านอย่าลืมนะครับเวลาผู้รับจ้างทำงานบางครั้งผู้รับจ้างอาจจะทำให้เกิดความเสียหายกับหน่วยงานของรัฐนะครับอย่างเช่นที่เคยพยายามอธิบายหลายครั้งแล้วเช่นช่วงที่เกิดค่าปรับร้อยละ0นี่แหละครับอันนี้ระยะเวลาตามสัญญานะครับระยะเวลาตามสัญญาอันนี้เกิดค่าปรับนะครับ แม้ว่าเราจะแก้ค่าปรับเป็นร้อยละ0นะครับนะหรือ 0% เนี่ยแต่นะครับเช่นค่าใช้จ่ายที่เกิดจากการที่ผู้รับจ้างทำงานช้าเช่นค่าตอบแทนนะครับค่าตอบแทนนะครับตามว85นะครับ 85 อย่างนี้ครับอันนี้ถือว่าเป็นค่าความเสียหายนะครับที่จะต้องเรียกเอาจากผู้รับจ้างโอเคนะครับนะ โอเคก็บรรยายมาพอสมควรกับเวลามีคนติดตามอยู่ประมาณ64คนนะครับแล้วก็ไม่มีคำถามนะครับสรุปให้อีกครั้งนะครับก่อนที่จะจบนะครับนะว่า ถ้าเราเทียบนะครับจะพิจารณาให้เราเทียบเรื่องฝนตกนะครับ ฝนตกธรรมดาธรรมดาตามฤดูกาลเป็นเพียงแค่อุปสรรคนะครับ ฝนตก นะครับหนักมากๆหนักมากๆทำงานไม่ได้เลยนะครับตกไม่ลืมหูลืมตาอันนี้อาจจะพิจารณาเป็นเหตุสุดวิสัยได้นะครับเหตุสุดวิสัยผู้รับจ้างก็ต้องนำเสนอเอกสารมาให้หน่วยงานพิจารณาเช่นอาจจะไปขอที่กรมอุตุว่าเนี่ยมันเกิดเหตุฝนตกนะครับ หนักมากในรอบ30ปีอย่างเงี้ยตกไม่ลืมหูลืมตาเลยก็ว่าไปนะครับแต่ถ้าลักษณะของฝนตกแล้วเกิดน้ำท่วมครับ ผู้รับจ้างก็รีบถ่ายรูปไว้ครับว่าเกิดน้ำท่วมหน้างานก่อสร้างผมทำงานไม่ได้ฝนตกทางขาดครับเข้าทำงานไม่ได้ก็รีบถ่ายรูปไว้นะครับถ่ายรูปไว้แล้วก็ดำเนินการตามสัญญาที่กำหนดไว้นะครับก็คือต้องแจ้งเรื่องหลังเกิดเหตุนะครับ15วันนะครับโอเคนะครับไอ้พอเห็นภาพทีนี้พอเราไปเทียบว่านะครับชาวบ้านเนี่ยนะครับไม่ยอมให้ผู้รับจ้างเนี่ยเข้าหน้างานก่อสร้างนะครับผู้รับจ้างจะเข้าไปทำงานชาวบ้านบอกว่าช่วงนี้กำลังเก็บเกี่ยวผลผลิตทางการเกษตรของงดนะครับเพราะนั้นก็ให้ชาวบ้านนะครับทำหนังสือเป็นข้อเรียกร้องเซ็นกันมาเสียนะครับนะ แล้วผู้รับจ้างก็จะได้ยกขึ้นได้เป็นเหตุได้นะครับประกอบกับรายงานผู้งานของผู้รับจ้างด้วยนะครับผู้ว่าจ้างด้วยนะอันนี้สำคัญนะครับรายงานนะครับ รายงานผู้ควบคุมงานนี่สำคัญนะครับนะของผู้ว่าจ้างนะครับนะจะได้เป็นเอกสารประกอบการพิจารณาก็โอเคนะครับขอจบแค่นี้แหละครับนะขอบคุณที่ติดตามหรือถ้ามีประเด็นน่าสนใจอีกค่อยว่ากันต่อนะครับสำหรับประเด็นนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับนะครับอันนี้นอกเรื่องวันนี้มาอยู่ที่แม่ริมนะครับบ้านแม่ริม พยายามขึ้นไปเช็คว่าแอร์มันโอเคไหม มี อะไรหรือเปล่าครับอยากจะล้างแอร์ปรากฏว่าลื่นลงขากระแทกขอบโต๊ะนะครับหนังถลอกปอกเปิกไปเลยโอเคนะครับนะขอบคุณที่เป็นห่วงกันด้วยนะครับสวัสดีครับ